ส่วนเรื่องของการนำสายไฟลงสู่ใต้ดินจะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยก็มีการนำร่อง
ครับ
เริ่มต้นทำไปบ้างแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้เองทางการไฟฟ้านครหลวงมั่นใจนะคะว่าโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศให้เป็นสายไฟฟ้าใต้ดินรองรับมหานครแห่งอาเซียนระยะทางกว่า 127 กิโลเมตรในพื้นที่ 3 จังหวัดจะแล้วเสร็จภายใน 5 ปีค่ะพร้อมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลดผลกระทบประชาชน ตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกรุงเทพมหานคร กสทช. ทีโอที กสท.โทรคมนาคม หน่วยงานสังกัดจังหวัดนนทบุรีและสมุทรปราการ ซึ่งร่วมโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการการบูรณาการแผนงานร่วมกันเพื่อความสำเร็จของโครงการมหานครแห่งอาเซียนเพื่อบูรณาการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหลังยังมีอุปสรรคทำให้เกิดความล่าช้านายเทพศักดิ์ ฐิตะรักษาผู้ช่วยผู้ว่าการกฟน.เปิดเผยความ คืบหน้าโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินมหานครแห่งอาเซียนขณะนี้นั้นอยู่ในระยะเริ่มต้นโดยปีนี้เป็นช่วงของการออกแบบแต่มีบางโครงการที่สามารถก่อสร้างได้แล้วนะคะและในปีหน้าจะก่อสร้างงานโยธาได้เต็มรูปแบบจากนั้นจะติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าตัดทอนระบบและรื้อถอนเสาสายไฟฟ้าอากาศโดยมั่นใจว่าแผนทั้งหมดนั้นจะแล้วเสร็จใน 5 ปีเพื่อรองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียนในระยะที่ 1 รวมทั้งสิ้นระยะทาง 127 กิโลเมตร 39 เส้นทาง งบประมาณกว่า 48,000 ล้านบาทค่ะ
ถ้ามีการก่อสร้างเยอะๆนะฮะการจราจรก็จะค่อนข้างยุ่งนะผลกระทบก็ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็คือเราก็เลยมีการจัดสัมมนาขึ้นมาเราพยายามจะให้มีการบูรณาการร่วมๆกันทั้งหมดนะฮะเพราะการที่เราจะเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปเอาลงมาได้ข้างล่างเนี่ยใต้ดินเนี่ยมันมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเรื่องสายสื่อสาร เรื่องสายสื่อสารเรื่อง street light พวกนี้ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นๆเราไม่สามารถทำเองได้ด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องการประสานงานร่วมขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
ปัจจุบันกฟน.กำลังดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินทั้งหมดระยะทาง 172 กิโลเมตรใช้งบประมาณกว่า 60,000 ล้านบาทนะครับครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการนอกจากนี้ยังมีโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 45 กิโลเมตรอย่างเช่นถนนราชปารภถนนพระรามที่ 1 คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้ส่วนโครงการนนทรีถนนนราธิวาสราชนครินทร์และถนนพระรามที่ 3 จะทยอยแล้วเสร็จตามลำดับในปี 2563 ถึง 2564 ผู้ช่วยผู้ว่าการกฟน.คาดหวังนะครับว่าการสัมมนาในครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เกิดความสำเร็จลดผลกระทบต่อประชาชนช่วยให้เกิดความปลอดภัยมีระบบไฟฟ้าที่มั่นคงพร้อมสู่การเป็นมหานครไร้สายหรือว่า Smart Metro ได้ครับ